สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ดีก็คุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมเลยโดยตรงเลยนะคะ พอดีมีน้องคนนึงนะคะ ทักเข้ามา เขาก็สังเกตนะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทานอาหารเสริมนะแล้วก็ทานมานานแล้วใช่เป็นคนที่ทานอาหารเสริมตั้งแต่ดูแล เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ ก็ทานอาหารเสริมมาตลอดน้องเขาก็สังเกตเขาก็เลยเตือนว่าพี่ดีอาหารเสริมมาทานระยะยาวมันอันตรายนะ มันมีสารตกค้างนู่นนี่นั่น ก็คือเขาอาจจะทานมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ก็คือโดยทั่วไปแล้วอาหารเสริม ถ้าเราเคยได้ยินก็คือเขาจะแนะนำประมาณว่าทานต่อเนื่องไม่ได้ต้องมีจังหวะที่หยุดทานอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเท่าที่เราทานมาแล้วก็เราก็หาข้อมูลเนาะอาหารเสริมมันมี2ประเภทค่ะ ก็คือประเภทที่1ก็คือสกัดมาจากสารสังเคราะห์ อาหารที่สกัดมาจากสารสังเคราะห์พวกนี้ค่ะ แน่นอนระยะยาวอ่ะเราทานไปมันจะมีสารตกค้างนะคะ แต่ว่าข้อดีของอาหารเสริมประเภทนี้ก็คือราคามันถูก แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายในท้องตลาด แต่ว่าเป็นประเภทที่2ที่ดีทานอยู่ก็คือเป็นอาหารเสริมที่สกัดมาจากอาหารจริงๆ เป็นอาหารจริงๆค่ะ ราคามันก็จะสมเหตุสมผล เหมือนเวลาเราทานโปรตีนอย่างเงี้ย เราได้สัก10กรัม เราต้องได้มาจากอะไรบ้างเท่าไหร่ล่ะ แล้วเขาเอามาสกัดให้เราก็คือสกัดมาจากอาหารจริงๆ พวกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัก ต้องกี่ขีดกี่กรัมมันถึงจะได้สัก1เม็ดอะราคามันก็จะสมเหตุสมผลของมันว่า ผักประมาณนี้เราต้องใช้ประมาณนี้ แล้วก็สกัดออกมาได้ประมาณนี้ ราคามันก็จะสมเหตุสมผลของมัน อาหารประเภทนี้ค่ะ อาหารเสริมประเภทที่2ที่ดีทานอ่ะมันก็จะไม่มีสารตกค้างนะคะ เพราะว่ามันทำมาจากอาหารจริงๆ เราทานเข้าไปเนี่ยมันได้ เหมือนกับอาหารจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่มีสารตกค้าง อีกอย่างหนึ่งที่การันตีได้ก็คืออาหารที่ดีทานอยู่อ่ะนักกีฬาเขาก็จะทาน ถ้านักกีฬาทานได้อะค่ะ นักกีฬาระดับโลกทานได้นะเราก็ทานได้ เพราะว่าพวกเนี้ยเขาคือจริงๆเราไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเลย ถ้าเกิดว่านักกีฬาทานได้อะ มันก็จะปลอดภัยเรื่องสารตกค้างอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสารตกค้างหรือสารกระตุ้นอะไรขึ้นมาเนี่ยนักกีฬาระดับโลกนะคะเขาต้องสูญเสียรายได้อะไรไปสักเท่าไหร่ มันก็จบเลยใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือการันตีได้ว่าดีเองทานมาประมาณ2 ปีแล้ว แล้วก็ตรวจสุขภาพมาตลอดนะคะ ก็ปลอดภัยไร้กังวลนะคะสำหรับอาหารเสริมที่ทุกคนทราบกันนะคะ จริงๆแยกแยะมันก็จะเป็น2ประเภทเหมือนที่ดีบอกเลือกกันดีๆ บางอย่างมันอาจจะแบบว่าราคาดูสูงสักหน่อย แต่ว่ามันก็สมเหตุสมผล ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบแล้ว ถ้าเกิดเราเลือกทานอาหารจริงๆ เราเลือกทานอาหารเองจริงๆอะค่ะ ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้อดีอีกอย่างก็คือการที่เขาสกัดมาแบบนี้เราไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างแล้วเนาะไม่ต้องกลัวเรื่องสารพิษ แล้วก็ง่ายสะดวกในการรับประทานด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องที่เป็นห่วงนะคะ ก็เข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาอะไรเงี้ยเราก็ยังเข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน ก็ขอบคุณค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ